สวัสดีครับชุดนี้แพ้ตัดหน้านะครับวันนี้ผมพลาดท่าแพ้ตัดหน้าในเกมที่สองใครอยากดูใครอยากรู้ให้ติดตามชมได้ในวิดีโอชุดนี้มีทั้งหมดสี่เกมนะครับเกมแรกทิ้งร่มชนะไปนะครับแต่เกมที่สองเสียท่าแพ้ตัดหน้าเขาจนได้ใครอยากรู้ติดตามชมได้เลยครับผมสวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งครับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับการแข่งขันในแอปนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับใครสนใจที่จะเล่นเอาผมว่าจะเดิน เลยลืมนะครับผมโอ้ยตายแล้วลืมว่าจะเดินกองโจรว่าจะเดินกองโจรสักหน่อยเอาปุ้มแพ้นะครับแต้มนี้ปุ้มแพ้แพ้แล้วนะครับปุ้มแพ้แล้วตอนนี้แพ้หมดนะครับแพ้หมดเลยเรียบร้อยครับแต้มนี้ผิดเพราะเดินยี่สิบสี่มายี่สิบผิดเพราะเยี่ยงนี้นะครับอ้าวมีแบบนี้ด้วยหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเจอเฮ้ยทิ้งร่มเฉยทิ้งร่มเฉยเลยมานี่โอ้กินไหนกินนี่กินนี่แล้วก็กินสองนี่เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยเราก็ไปนี่แล้วเราก็ไปนี่ก็ได้มั้งเราก็สวยเหมือนกันนะครับหาว่าหลาย <laughs> ร่มมาร่มกลับไม่กินอีกต่างหากเกเรอีกต่างหากคนเราอ่ะที่เรายังกินเลยที่ตัวเองไม่กินนะครับร่มมาร่มกลับนะครับแต้มนี้ตัดหน้าขึ้นไปตัดหน้าขึ้นไปมานี่มานี่มานี่ก็ไปนี่มานี่ก็ไปนี่มานี่ก็ <laughs> สองใจระหว่างไปยี่สิบกับไปสามสิบเจ็ดไปนี่ก่อนเนาะขึ้นนี่ต่อขึ้นไปเลยงานนี้เอาละครับสองใจสองใจมานี่ขึ้นไปขึ้นไปแล้ว โผล่ขึ้นมา ไปแล้วงานนี้ หืมอุ้ย ดอกนี้โดนแล้วครับเนี่ยผมชอบแพ้ดอกแบบนี้แหละครับ แต้มนี้แหละแต้มเดี๋ยวทิ้งให้กินแล้วก็เบียดเข้าฮอตเนี่ย มันเหนือความคาดหมายจริงๆนะ ผมเล่นกับตัดหน้าเมื่อไหร่ผมจะเจออย่างนี้ทุกทีเลย โอ้โคตรเลยแต้มเหล่านี้น่าศึกษามากเลยนะครับมันเป็นแต้มที่เสียนะ ตอนต่อเนี่ยมันมันจะเสียมากแต่พอมันได้ได้เข้าฮอตมันได้เปรียบมากนะครับ อืม เข้ากิน หนีไปก็ไม่รอดเข้าฮอตนะครับหนีไปก็ไม่รอด ต้องยอมเข้าฮอตฉีกไปเลย ยอมเสียนะครับผม อืม อุตส่าห์ได้ร่มแล้วนะเมื่อกี้นี่ อุตส่าห์ได้ร่มเป็นหนึ่งชุด กระดานนี้มาเสียฟอร์มเลย ถอย ถ้าโอ้โห เราเรื่องของเรื่องเรากำลังจะโดนฆ่าฮอตตอนนี้ ถ้าเราโยกฮอตมานี่ หรือจับนี่เขาก็จะเดินสิบสี่มาแปดฆ่าฮอตเราเลย เส้นให้กิน ต่อสอง <coughs> เอาละงานนี้เราไม่รอดแน่ ผมว่าผมไม่รอดแน่งานนี้ <coughs> ถ้าเข้านี่ก็จะโดนดัก ไปอีกโอ้โหเสียเปรียบใหญ่เลยทีนี้พ่อเอ๋ย พี่แม่เอ๋ย <laughs> เสียเปรียบใหญ่เลยทีนี้ ไม่รอดแน่ครับมือระดับนี้แล้ว เราไม่รอดแน่ ไรกิน ไปครับไม่รอด จับนี่ อ้าวแค่นี้ก็จบแล้วครับเขาฆ่าฮอตแล้ว เรียบร้อยครับยอมแพ้ โอ้สุดยอดท่านนี้ เหลี่ยมตัดหน้าแค่ดีมากเลยนะครับ เหลี่ยมตัดหน้าแกดีมาก สุดยอดสุดยอดท่านนี้ เอาละครับ ไป มานี่ ไป มานี่ มานี่ไปนี่ มานี่ ขึ้นนี่นะครับ อ่า เข้ากินไปเลย เอาละครับ มานี่ โอเคหนึ่งเกมหนึ่งเกม ไปนี่ครับ อืม ไปนี่ครับเขาพุ่งหัวนะ เขาพุ่งหัวพุ่งหัว มานี่ ขึ้นนี่เราจะต่อสอง เข้ากินฟรีดีกว่าตอนแรกผมว่าจะเดินเจ็ดสิบเอ็ดไม่ไม่ดี เข้ากินฟรีเลยดีกว่าเข้ากินฟรี น่าจะดูดีกว่า <coughs> เข้านี่ ไปเลย มานี่ หนี สลับฟันปลานะครับสลับฟันปลาไปเลย <coughs> มีอะไรเล่นไหมแต้มนี้มีอะไรเล่นไหมไปนี่ ยังไม่มีอะไรเล่น มีทิ้งร่มไหมเอ่ย มีทิ้งร่มไหมเอ่ย ไปต่อเข้าฮอตไปต่อเข้าฮอต ต่อเข้าฮอตไปเลยงานนี้ เอาละครับ เอาละเดินให้กินนี่ เดินเข้าฮอตนี่ นี่ อืม อ้าวยอมแพ้แล้ว <laughs> คู่แข่งน่าจะโอ้ไม่ไหวนะครับ เจอทิ้งร่มนี้ไม่ไหว โอเค อีกเกมหนึ่งครับผม อีกเกมหนึ่งนี้ ไปนะครับ งูหาแต้มอีกแล้ว ไป มานี่ ไป ตัดข้าง ตัดข้างนะครับ อืม ขึ้นนี่ เอาละ เสียท่าอีกไหม <laughs> นึกว่าแต่จะเสียท่าอีกนะครับ ถ้าเดิน สิบเอ็ด สิบห้า นี่เสียท่าเลยนะครับ สิบเอ็ด สิบห้า เสียท่าแน่ๆ ไปนี่ครับผม มานี่ ขึ้นนี่เลยครับ งานนี้ขึ้นนี่เลย มานี่ครับ <coughs> ต่อทิ้งไว้ ต่อทิ้งไว้เลย ต่อทิ้งไว้ทรงนี้ ขึ้นมา ไป ขึ้นมานี่ ไป <coughs> ขึ้นมานี่ ไปนี่เลย ไปเลย อีกเกมเดียวนี่แหละครับ ไปเข้าฮอต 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 ไปนี่ บีบก่อน ก่อนที่เขาจะบีบกิน <laughs> บีบกินเขาก่อน บีบกินเขาก่อน ขึ้นไป เข้าไป มานี่ ไป เข้าไป เข้าไปเลยครับ จับคู่ ตรานี้ตรานี้จับคู่ไป เกมค่อนข้างยืดนะครับเกมนี้ค่อนข้างยืดเลยทีเดียว เขาหนีมาแล้วเขาจะต่อสองถ้าเราไปนี่เขาต่อแน่เขาจะเดินสิบสอง สิบหก เราต้องไปนี่นะครับเราต้องไปนี่ มาแล้วงานนี้ เข้าฮอตนะครับ มานี่ ต่อเลยให้เลือกกิน กินมานี่ เราก็กิน มาทางนี้นะครับ ไปนี่อ่านะครับผม ทีนี้เขาเข้าฮอตเอ้ายอมแพ้ซะนี่ เลยไม่ทันได้รู้เลยโอเคครับ <laughs> แต่ก็เราได้เปรียบแหละนะครับเพราะมันมีฮอตสองตัวโอเคครับ